Fighting till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel กันคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนออาวุธเป็นอาวุธเซตเก่าเป็นเกี่ยวกับของ พี จี เอ นั่นเองนะครับผมกิจกรรมการจับสุ่มการ์ดนี้ก็จะมีชื่อว่า Object พี จี เอ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม GOO Set นะครับผมจะมีอาวุธทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับผมก็คือปืนกลมีปืนพกและมีดนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าผมได้อาวุธปืนเก่านานแล้วก็มานำเสนอในคลิปนี้ให้ดูนะครับผมอาวุธแรกมีชื่อว่า Go อาวุธแรกมีชื่อว่า GOO Substance Rifle นะครับผมมีความประสิทธิภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นอาวุธปืนหลัก ระดับเทพยิงระยะไกล เก้าสิบเก้า บรรจุกระสุน สี่สิบ นัดเดินเร็ว หกสิบห้า สามารถยิง automatic ได้ ยิงตัวทะลุผ่านและตัวศัตรูจะระเบิดนั่นเอง อาวุธที่สองก็มีชื่อว่า Go Substance Pistol นะครับผมมีความประสิทธิภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นอาวุธ backup ระดับเทพยิงระยะไกล เก้าสิบสี่ นัดบรรจุกระสุน ยี่สิบสี่ เดินเร็ว หกเจ็ดสิบห้า สามารถยิงเป็น จรวดได้ สามารถยิงกึ่ง automatic และฆ่าศัตรูจะตัวระเบิดนั่นเองนะครับผม และอาวุธสุดท้ายก็จะมีชื่อว่า Gold Substance Sai นะครับผม มีความประสิทธิภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นอาวุธมีด ระดับเทพโจมตี เจ็ดสิบหก เดินเร็ว หกสิบห้า โจมตีแบบมีด และทำให้ศัตรูติดพิษและระเบิดนั่นเองนะครับผม เมื่อคุณมีอาวุธทั้งหมด สาม อันนี้ก็จะมีความสามารถที่มีชื่อว่า Object พี จี เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สาม Gold Set นะครับผม นั่นก็คือสามารถสะท้อน damage จากศัตรูนั่นเองนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun ทรี ดี เก่าๆนะครับผมสามารถกลับดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมปืนกลก็คือสามารถยิงตัว ทะลุผ่านได้และสามารถฆ่าศัตรูตัวระเบิดนั่นเองอันนี้คือข้อความสามารถของปืนพกอันดับแรกนั่นเองคือถึงแม้จะไม่มีการซูมก็ตามแต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือ ยิงยิงศัตรูปุ๊บจะตัวระเบิดได้นั่นเอง อันนี้เล่นแบบ เจอคนจริงๆบ้างก็ยิงดีหน่อย แต่ก็ยังเป็นวันเป็นฟักทองซะด้วยอืม เรียบร้อยสามารถยิง headshot ได้กิจกรรมที่ยังไม่ยังไม่ได้ทำก็ดีวันเวลากำหนดจำกัดนะครับผมศัตรูมันบินบิน ยิงแทบไม่โดน อ่าแง่เกือบแล้วเกือบแล้วอืมดีนะที่หล่นลงมาถ้าอยู่บนสูงปุ๊บยิงไม่โดนเลยส่วนใหญ่อาวุธสับอันนี้ก็จะสำหรับเล่น map แคบๆได้นะครับผมแต่อันนี้ผมเล่นแบบ เออมันจะมีแบบบินได้ไงอันนี้อาจจะเสียเปรียบบ้างแต่ก็ยังพอ map แคบๆอยู่ดีอืม ปืนกลนี้มันทำแบบแต่ว่ามันดีไหมแบบนั้นนั่นนั่นเกือบละเกือบละเมื่อกี้มีปืนตะขอ เออ อืมเรียบร้อยระเบิดยิงเป็นจรวดมันก็แบบช้านะครับผม ถึงแม้จะช้าแต่แรง มาปืนพก ยิงยิงยิง โอเคเป็นมีดบ้างมีด โอ้โหเป็นเคียว นึกว่าเป็นปลาหมึกแต่นี่มันเป็นเคียวแบบ เหมือนเหมือนหนวดอะไรสักอย่าง แต่น่าจะเป็นเคียวนั่นแหละ เรียบร้อย ตัวกระสุน อืม มาปืนพก โหรู้สึกว่าแต้มตรงข้ามเริ่มแบบเสียเปรียบนี่นะ อาวุธมีดสามารถโจมตีแบบระเบิดได้แล้วก็ติดพิษนั่นเอง น่าจะแรงอยู่นะอาวุธมีดใครที่ไม่มีอาวุธมีดก็แบบมาใช้ได้เลยนะครับผม อาวุธมีดนี่นะ เมื่อกี้โดนไปหนึ่งแผลแหละ น่าจะแรงอยู่ อืมมามีดนี่แน่อุ้ย headshot โอ้แรงแรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววับวางอาวุธนี่แน่ ใช้มีด ฟาดเข้าไปนี่แน่เออโอ้ เฮ้ยก็ถือว่าแบบพอเล่นได้นะครับผมอาวุธสามอันนี้ ส่วนตัวถามว่าอาวุธไหนดีสุดสำหรับอันนี้สำหรับผมก็ยกให้อาวุธมีดเลยเล่นแบบมีดปาร์ตี้ก็แบบพอเล่นได้บ้างนะครับผม ส่วนปืนพกปืนโคนยังพอแบบ เฉยๆนะก็แบบเล่นแบบเล็กๆได้แต่เล่นแบบไกลๆไม่แนะนำนะครับ ถ้าเป็น map สระน้ำ map Backroom อะไรเงี้ยเออเนี่ยพอโอเคอยู่บ้างนะครับผม แต่ผมชอบเวลายิงเอฟเฟกต์ปุ๊บตัวระเบิดเนี่ยนะคือแบบ ชอบดีนะเวลาเล่น map teamfight หรือ map deathmatch ก็ตามถ้าเกิด map ที่มีแบบ มีคนติดติดกันปุ๊บโดนปืนระเบิดไปโดนไปด้วยนะครับผมซ้อนกันเลยแบบห้างไอ้สงสัยไหมว่ามันจะมี map เก่าๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะมาเล่นแบบ deathmatch นั่นเองครั้งหนึ่งเคยเล่น map map ติดเชื้อมาก่อน ผมจำได้ครั้งหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้ว อันนี้ขึ้นอยู่กับบาง map เท่านั้นเอง แต่ส่วนตัวถามว่าผมชอบแนวอีเวนต์แบบแปลกๆเพิ่มมาไหมก็ถือว่าผมชอบดีนะ ถ้ามีในอนาคตกลับมาเล่นก็มาเล่นให้ดูเลย map ติดเชื้อนี่เป็น map ที่แบบผมชอบอยู่นะ แต่ถ้า ถ้ามีอีเวนท์ที่ใหม่น่าสนใจเดี๋ยวผมอาจจะนำเสนอนะครับผม ส่วนปืนพกอันนี้เวลายิงแบบอืม อย่างที่เห็นว่า ยิงสองนัดกันแบบมันก็แรงอยู่ อันนี้ห้างสรรพสินค้าเอ่อเนี่ยสังเกตว่าบาง map ปุ๊บมันเก่ากลับมานั่นเอง ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าพี่ครับทำไมไม่เอ่อนำเสนอปืนนู่นปืนนี้หน่อยหรอกครับผมถ้าเกิดว่ากิจกรรมมีปฏิทินเนี่ยมันเป็นอาวุธกันเนี่ยผมอาจจะนำเสนอบ้างนะครับผมส่วนกิจกรรมโลโต้ถามว่าพี่จะรีวิวไหมครับผมสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าอยากให้ผมรีวิวอาวุธไหนก็แบบ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีคนบอกว่าพี่แล้วส่วนโบดัวมันคืออะไรเหรอครับผมอันนี้ก็แบบมีคนคอมเมนต์นานนะครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะลองขอคิดดูก่อนนะครับผม โบดูคืออะไรอันนี้ก็แบบเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับผม ขอไม่ระบุว่าเป็นใคร อันนี้กำลังคิดอยู่นะครับผม พอเล่นแบบนี้รู้สึกว่าข้างนอกมันจะมีเอ่อตัว ฉากหลังมันเป็นตัวแบบ monster ตัวยังตัวใหญ่เหมือนเป็นหมึกนั่นเอง แต่มันแบบ มันเป็นฉากนะดูดิผมไม่สามารถแบบออกไปข้างนอกได้ไม่งั้นตกไม่งั้นแบบ เดทนั่นเอง อืม อาวุธมีดถือว่าแบบใช้ได้นะถ้าเกิดเล่นแบบ แบบมีดปาร์ตี้มันก็ควรจะใช้มีด โจมตีนะครับผม อือหือ ปืนพกนี้ก็โอเค ถือว่าแบบ พอใจแล้ว แรงอยู่แรงอยู่ ตอนแรกน่าจะใช้มีดช่วงกลางๆซะหน่อย แต่เกาเหอะ ยังไงก็ได้นี่แหละเรียบร้อย อืม ใช้มีดให้มันประโยชน์หน่อยนี่แน่เออ เออ <laughs> เนี่ยแหละครับผม อาวุธมีดถือว่าแบบแรงอยู่นะ ส่วนความคิดแต่ละคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แต่เวลามา ดวนดวนนี่แน่ headshot เจอคนเยอะๆมันยังพบ ได้เปรียบบางนิดนึง สามคนขึ้นไปอ่ะ อืม ปืนพก โอ้โห ยิง เฮ้ย เอ๊ะเนี่ยเล่นปืนพกเหมือนกันแน่ ปืนพกคู่ใช่ไหมนี่นะเอ้ย เกือบ โอ้โห นี่ ถึงแม้ดีไซน์มันถือว่าแบบมันเท่ดีอยู่นะ อืม ยิงหัว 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 นี่นะ อย่างที่เห็นครับ มา เออ โอ้โห สัตว์จุยแค่สะบัดนั่นแหละครับผม เห็นไหมครับผม เพราะเกิดว่าศัตรูแบบทีมแบบตรงข้ามเดียวกันปุ๊บจะโดนไปด้วยนะครับผม อันนี้คือข้อดีการใช้ปืนติดระเบิดนั่นเอง คือฆ่าศัตรูปุ๊บระเบิดข้างๆนั่นเอง ชัดเจนเลย และที่สำคัญคือเราสามารถสะท้อน damage จากศัตรูได้นั่นเอง สมมติว่าเวลาแบบยิงไปปุ๊บแบบโดนสกิดสกิดประมาณ damage เจ็ด damage อ่าผมไม่แน่ใจ มัน damage เบามาก ถ้าเกิดขึ้นอยู่กับว่าแบบเราฆ่าศัตรูโดนแบบสะท้อน damage ถือว่าแบบมันได้ผลนะครับผม ยิงแบบในจริงก็ยิงให้มันแบบสะท้อน damage ปุ๊บระเบิดวับมา วับจากด้านหลังก็ฟาด ฟาดเข้าไป อึด โอ้โห อึด ตีไม่เข้า ฟาดเข้าไป อืม นวด มันเป็นเคียว เล่นถามว่าแบบ มันยากไหม มันก็แบบพอได้ครับผม แต่วันนี้นั้นแรงอยู่ มีด ข้อเสียคือมันตีช้าอยู่ดี อืม ตีเนี่ยในๆก็ได้นายแล้ว อืม เจนสปานี่ โอ้ย <laughs> โอเค ได้ไหนก็ได้ได้ เจอมีดหน่อย ฟัดด้วยมีด ยังไงก็ได้โดน ได้เดียคิวแล้ว แต่แต้มนี่ไง อืม เรียบร้อย แน่แน่ ใช้มีดเคียวหน่อยนี่ ฟาดไป จิ้ม จิ้ม อือหือ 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 เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แหวนคู่กับมีดมันถือว่าพอได้อยู่ หรือจะเอาโมดูลสีฟ้าผสมกับมีด มันจะได้โล่นั่นเอง ป้องกันตัวกับมีด อันนี้คือข้อดีใช้เล่นแบบ teamfight ได้นะครับผม โอ้โห มาเป็นครบเลย อือหือ ยิงมากันเยอะ ก็ยังแบบนี่แหละครับผม ผมจะใช้ปืนที่แบบระเบิดติด เอ้ยนั่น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 เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว ลูกกระสุน อืม สังเกตว่ามันมีดวงตา โห หลายดวง นึกว่าเป็นแบบ เป็นโรคกลัวรูอะไรบางอย่าง อันนี้ใครสำหรับใครที่กลัวรูก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะ อันนี้แค่แบบมาบอกเล่นๆเฉยๆ อืม ฟันเข้าไป ฟาดเข้าไป อืม อึด ตีไม่โดน อย่างนั้นก็ได้ทดสอบทุกอันแล้วนะครับผม จบกันนะครับสำหรับรีวิวอาวุธสามเซตนี้เป็นยังไงบ้าง คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผม หากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ หรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผม Nine_SOM ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ